อ้าวพี่จิมมี่
ครับสวัสดีครับพี่ทีเฮงๆนะครับพี่โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว ขออนุญาตบันทึกไว้หน่อยให้เพื่อนๆดู ที่ติดตามกัน FC พี่จิมมี่ลานโพ วันนี้มาเที่ยว ศูนย์พระเครื่องท่าพระจันทร์ท่ามหาราช เอ้ยผมตรวจ ATK แล้วพี่
ผมก็ตรวจแล้วครับ
ATK แล้วโอเคอันนี้ออกดีกว่านะจะได้คุยกันถนัดหน่อย
ครับครับ ครับครับ
เสียงมันดังหน่อย
ครับ
ไอ้วันก่อนน่ะพี่เอาเหรียญท้าวเวสมาออกแบบคล้ายเหรียญวัดจุฬามณีเลยอ่ะ
ครับครับ
เฮ้ย นี่ไงเหรียญเนี่ยผมดูแล้วเหรียญดีนะเหรียญออกแบบดี
ครับ
แหมอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเหรียญว่ะเหรียญ ที่ออกแบบเนี่ยเหรียญรูปทรงลักษณะเหรียญท้าวเวสอย่างเงี้ยนะ คนออกแบบเนี่ยมีความรู้ในเรื่องศิลปะในการออกแบบนูนต่ำทำเหรียญนะไม่พอนะแต่เหรียญนี้กลับออกแบบในเรื่องของการเป็นศาสตร์ในเชิงหลักโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยด้วย
ครับ
ผมส่องดูเหรียญเนี่ย เหรียญท้าวเวสเนี่ยปกติหน้าองค์พระเนี่ยมันจะไม่มีสันจมูกเหมือนหน้าคนนะเหรียญนี้ออกแบบหน้าคน
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเหรียญมันเสริมดวงนะ
ครับ
เสริมดวงปีชงนะใคร
ใบหน้า ไม่ดุด้วย
ปีนี้ปีขานนะปีกุลปีมะเสงอย่างเงี้ยนะแฝงแก้ชงดีเพราะเหรียญมัน ธนสารสมบัติอะโภคทรัพย์
ครับ
เราออกเราดูเนี่ยเหรียญมันเป็นเหรียญท้าวเวสแบบท้าวเวสหน้าคนนะ
ครับ
สมัยเก่าท่านเจ้าคุณศรียังทำท้าวเวสมีแบบหน้าคนด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วยิ่งวัตถุประสงค์เหรียญเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยไป
บูรณะ
บูรณะ
วัดร้าง300ปี
เหรอวัดเก่าทางเหนือใช่ป่ะ
ใช่ฮะวัดกู่มะปินนะ
ทางเหนือใช่ป่ะ
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ อันนี้วันก่อนเห็นไลฟ์สดเฮียเสียบอกว่าเหรียญเนี้ยอาจารย์อิฐเป็นคนออกแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อด้วยเศรษฐีนครพิงค์ใช่ป่ะ
ครับตั้งชื่อ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วแถม ท่าน
หลวงพ่อ
จะเสกให้ด้วย
ครับหลวงพ่อช้างก็จะเสกให้วาระแรกครับวัดจุกเจอ
แล้วหลวงพ่อช้างโอ้โหก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ ในยุคปัจจุบันที่ถือว่าเป็นระดับต้นๆของไทยเลยนะ
กำลังดังกำลังดังมาแรงครับ
ก็ฝากเพื่อนๆครับเนี่ยผมคิดว่าวัตถุมงคลแบบเนี้ย เพื่อนๆน่าจะต้องสะสมเอาไว้เพราะว่าเหมือนเราซื้อพระอนาคตอะนะพระใหม่
ครับ
ก็แนะนำกันครับแนะนำกันแล้วก็ เป็นท้าวเวสด้วยนะปีนี้อะไรก็ต้องท่านแหละนะ
ใช่ ปีนี้ท่านมาแรง
เทรนมันอยู่เนี่ยผมแนะนำเลยครับเศรษฐีนครพิงค์นะ
ครับ
โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากขอบคุณมากอยากให้มีกันขอบคุณมากครับ
ครับครับดีครับ